You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งสวัสดีค่ะพี่บิ๊กค่ะสำหรับตัว
ครับ
ที พี ไอ พี พี นะคะ ก็เมื่อวานทางผู้บริหารก็มีให้แผนเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวโรงไฟฟ้าของเขานะคะ สองโรงด้วยกัน ที จี เจ็ด ที จี แปด นะคะ เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ ต่อไปเนี่ยเขาพยายามจะปรับปรุงเปลี่ยน boiler นะคะ ในอนาคตเนี่ยก็จะสามารถใช้ในส่วนของตัว อาร์ ดี เอฟ มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าแทนในส่วนของตัวถ่านหินนะคะ โดยทางบริษัทเนี่ยจะลงทุนประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านนะคะ ในช่วงปีหน้าถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ เพื่อพัฒนาในส่วนของตัวสายการผลิตตรงนี้นะคะ สองโรงนี้ไซส์ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ที จี เจ็ด ที จี แปด เนี่ย สองตัวก็อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมกนะคะ ถ้าเทียบกับตัว total capacity ของตัว ที พี ไอ พี พี เนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการทำอย่างนี้เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของตัวการผลิตไฟฟ้าของเขาเนี่ยมีความ green มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถ capture ตัวคาร์บอนเครดิตได้นะคะ ในอนาคตด้วยความที่การเปลี่ยนแปลงจากเอาขยะมาทำเป็น อาร์ ดี เอฟ เนี่ยมันก็ช่วยสามารถเขาเนี่ยนับในส่วนของตัวคาร์บอนเครดิตได้นะคะ แล้วก็ในอนาคตอาจจะเอาตัวนี้เนี่ยไปเทรดต่อได้นะคะ การปรับปรุงตัว feed นะคะ นอกจากการสวิชมาเป็น feedstock ที่มันมีความ clean มากขึ้นแล้วเนี่ยในแง่ของตัวต้นทุนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนช่วยด้วย เพราะว่าปกติราคาตัว อาร์ ดี เอฟ เนี่ยต่อตันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เก้าร้อย บาทนะคะ ที่เทียบกับตัว long term ราคาถ่านหินอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ตรงนี้ก็จะมี saving ได้นะคะ เรามองว่าการที่ทางบริษัทเนี่ยเปลี่ยนการใช้ mixture ของตัว feed เนี่ยจะช่วย saving ในแง่ของตัว cost เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแง่ของตัวพัฒนาการสำหรับโรงในปัจจุบันนะคะ นอกจากในส่วนของตัวโรงปัจจุบันแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ทาง ที พี ไอ พี พี ก็ยังอยู่ระหว่าง develop โรงไฟฟ้าอีกสองโรงนะคะ เป็นโรงขยะก็น่าจะเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะช่วยต่อยอดในส่วนของตัว long term growth ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวปีหน้าเองนะคะ ทางผู้บริหารก็มีแผนที่จะเข้าร่วม เอ่อ เข้าบิดนะคะ ในส่วนของตัวโรงขยะเพิ่มเติมอีกสองโรงนะคะ อันนั้นก็ต้องรอติดตามผลในส่วนของตัวปีหน้านะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงราว quarter สองนะคะ แต่ถ้ามอง overlook ไปอีกนะคะ ทางบริษัทก็พยายามจะพัฒนาในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ recap กันนิดนึงในส่วนของตัวภาคใต้เนี่ย ทางบริษัทเนี่ยอยากจะพัฒนาในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าทั้งพลังงานหลักแล้วก็พลังงานทางเลือกนะคะ เป็นในส่วนของตัวนิคมใหม่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นมาคู่กัน ปัจจุบันนี้ก็ รอในแง่ของการเปลี่ยนแปลงในแง่ของตัวสีของตัวการใช้พื้นที่อยู่นะคะ ถ้าปรับได้เนี่ยไอตัวโครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถต่อยอดกันได้ต่อไปนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว ที พี ไอ พี พี ในแง่ของการพัฒนาในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าปัจจุบัน แล้วก็แผนในส่วนของที่จะเข้ามาในอนาคตค่ะ
คุณพิกครับผมถามอย่างนี้ดีกว่าคือตอนนี้เนี่ยแผนที่ที่โรงไฟฟ้าหลายๆโรงเนี่ยกำลังมีการมุ่งมุ่งหน้าไปสู่เรื่องของ green เนี่ยคือคุณพิกช่วย list ให้คร่าวๆได้ไหมครับว่าใครเนี่ยที่ถ้าเกิดว่าพอเปลี่ยนยุคไปสู่เรื่องของยุค green แล้วเนี่ยจะได้รับผลกระทบแล้วก็ตอนนี้มีใครที่เริ่มปรับตัวแล้วบ้างอย่าง ที พี ไอ พี พี นี่เราเห็นแล้วว่าเริ่มมีการแบบเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนจากไอ้ตัวถ่านหินใช่ไหมฮะมาเป็นไอ้ตัวของเอ่อไอ้ขยะใช่ไหมฮะเลยเลยไม่แน่ใจว่ามีมีใครบ้างที่ที่กำลังจะเออเป็น
อาร์ดีเอฟ ใช่
อาร์ ดี เอฟ ใช่ครับมีมีใครที่เปลี่ยนตรงนี้บ้างที่ที่กำลัง transfer อย่างเงี้ยฮะ
จริงๆ ในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าถ้าเราแบ่ง ตาม sub sector เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นพวก บี ซี พี จี พวกเสริมสร้าง Power เอส พี ซี จี อะไรพวกนี้ อันนี้เขาจะทำในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกอยู่แล้ว ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็น green อยู่แล้วนะคะ ในขณะคนที่กลับข้างกันตัวที่ไซส์อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานหลักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเอ่อ
ครับ
listed play ที่อย่างในตลาดที่เราอาจจะคุ้นหูกันดี อย่างเช่นพวก B-Grim จี พี เอส ซี Gulf เอ่อ ราช เอ็กโก พวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย portfolio เขาก็จะเป็นในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าพลังงานหลัก ซึ่งพลังงานหลักเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ว่าจะใช้ในส่วนของตัวก๊าซหรือ coal เป็นเข้ามา ทีนี้กับในส่วนของตัวเทรนด์ของตัวอุตสาหกรรมที่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่เอ่อโรงไฟฟ้าที่มีความสีเขียวมากขึ้น ใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเนี่ยบริษัทที่เป็น conventional operator เหล่านี้ก็มีการตั้งเป้าในแง่ของการเพิ่มสัดส่วน renewable เข้ามามากขึ้นนะคะ อันนี้ทุกคนทุกรายนะคะ ก็มีการเป้าในแง่ของตัวระยะยาวตั้งในการเพิ่มสัดส่วนของตัว renewable อยู่แล้วนะคะ ก็เอ่อจะเห็นว่าหลายๆรายเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปลงทุนในส่วนของตัวโครงการที่เป็น green มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศเนี่ยจะเริ่มเห็นทยอยออกไปในส่วนของโซนอาเซียนทาง North อาเซียนนะคะ พวกไต้หวันพวกเกาหลีพวกนี้หรือว่าไม่ว่าก็ก็เห็นในส่วนของการกระเถิบไปลงทุนในส่วนของโซนยุโรปที่เขามีการโปรโมทในส่วนของตัว Green Energy เข้ามาก่อนหน้าของบ้านเราค่อนข้างนานแล้วค่ะ มีทุกตัวค่ะบิ๊กก็มีการทยอยกันปรับในส่วนของตัว portfolio กันไปเรื่อยๆค่ะ
คุณพี่ผมคิดอย่างนี้ถูกใช่ไหมครับว่าคือทุกคนต้องปรับเพราะว่ารัฐบาลนะฮะของของของหลายประเทศเนี่ยเขาจะออก พี ดี พี ให้กับโรงไฟฟ้า renewable เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ปรับเนี่ยโอกาสที่คุณจะไปช่วงชิงเมกะวัตต์มาจากทางภาครัฐก็จะมีน้อยลงอันนี้ก็เลยทำให้ทุกคนต้องปรับถูกไหมคุณพี่อันนี้ผมผมเข้าใจในอันนี้ถ้าตีความผิดคุณพี่ช่วยช่วย เอ่อขยายความเพิ่มด้วยนะฮะ
ทั้งถูกและไม่ถูกในทั้งสองทางเอ่ออันที่ถูกก็คือในแง่ของตัวเทรนด์เนี่ยทุกคนกำลังเปลี่ยนไปในส่วนของตัวพลังงานสีเขียวมากขึ้นนะคะในแง่ของตัวนโยบายในแต่ละประเทศเราจะเห็นว่าตัวและแต่ละประเทศถ้าดูในแง่ของตัวแผน
ครับ
พี ดี พี หรือแผนระบบของตัวไฟฟ้าในระยะยาวเนี่ยเกือบทุกประเทศจะเพิ่มในแง่ของตัวสัดส่วนโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานทางเลือกมากขึ้นนะคะเพื่อ capture ในส่วนของตัวการปล่อย carbon emission ให้มันน้อยลงนะคะซึ่งอันเนี้ยถ้าในแง่ของตัว power operator เองเนี่ยด้วยความที่เขาก็อยากโตไปตามอุตสาหกรรมมันก็เลยทำให้บริษัทเหล่านี้จำเป็นไม่ว่าจะต้อง move ไปตามในส่วนของตัวเทรนด์เองแล้วก็ opportunity ที่มันเข้ามาด้วยนะคะในการที่ภาครัฐหลายๆประเทศเนี่ยในส่วนของตัวพลังงานทางเลือกมากขึ้นแต่ถามว่าจะไม่มีการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานหลักเลยไหมจริงๆก็ต้องตอบว่ายังไม่ใช่นะคะบางประเทศอย่างเช่นประเทศเอ่ออย่างเวียดนามเนี่ยค่ะของประเทศเขาเนี่ยยังขาดไฟค่อนข้างเยอะการที่ขาดไฟค่อนข้างเยอะในขณะที่ภาพเศรษฐกิจกำลังโตค่อนข้างมากเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยพลังงานทางพลังงานหลักก็จะเป็นตัว base load หรือการใช้ผลิตไฟเป็นตัวฐานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า operator ในประเทศไทยเองเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปเกณฑ์ในส่วนของตัวแชร์ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เห็นหลายคนนะคะที่เป็น listed company อยากจะพัฒนาโครงการเหล่านี้ก็ถามว่าใช่มันก็เป็นเทรนด์ในแง่ของการพัฒนาในส่วนของตัวโครงการทางเลือกนะคะแต่ว่าพลังงานหลักเนี่ยในเชิงของตัวไซส์ต่อโปรเจกต์เนี่ยด้วยความที่มันค่อนข้างไซส์ใหญ่การทำพ่วงตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้ได้ในแง่ของตัวการกลับมาของตัว return เนี่ยค่อนข้างเอ่อดีกว่าเมื่อเทียบเคียงกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องบอกว่า mix by ค่ะไม่ได้เอ่อเป็นไปตามเทรนด์อย่างเดียวมองเป็นในแง่ของตัวภาพ opportunity ในแง่ของตัวภาพอุตสาหกรรมมากกว่าค่ะ
อืม แล้วพอดีผมก็ได้ยินไอ้เรื่องของเขาเรียกว่า อี เอส จี อะไรก็ตามที่ตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะจะ move ไปในในทิศทางนั้นนะฮะเลยเลยไม่แน่ใจว่าสมมุตินะครับว่าผมเป็นโรงไฟฟ้าลูกผสมแล้วคุณพิกแบบทำได้ทั้งดั้งเดิมแล้วก็แบบ green อย่างเงี้ยในแง่ของ pro and con นะเมื่อกี้คุณพิกก็บอกแล้วว่าถ้าทำแบบแบบดั้งเดิมหรือแบบ conventional เนี่ยได้มาทีนึงคือไซส์ใหญ่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเอ่อ renew อาจจะต้องแบบผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือเปล่าแต่ว่าแต่แต่ว่า pro and con ของการดีไซน์หรือตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหนเนี่ย return on investment ของแต่ละแบบเนี่ยหรือว่า even เอ่อถ้าหุ้นตัวนี้มี renewable เยอะกว่าคุณจะได้พรีเมียมเยอะกว่าตัวที่มี conventional เยอะกว่าในอนาคตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่พอจะมีไอเดียไหมครับว่าคือภาพของสมมติว่าผมต้องตัดสินใจว่าซื้อโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงอ่ะผมควรจะต้องเลือกโรงไฟฟ้าแบบลูกผสมหรือโรงไฟฟ้าที่เป็น renew ไปเลยแล้วเราเชื่อว่าในอนาคตตลาดจะ relate ให้ renew มากกว่าหรือว่าควรจะมองตัวที่มี growth ของเมกะวัตต์เยอะที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณพี่พอมีไอเดียไหมว่าเราจะ rank ยังไงว่าจะเลือก
ในแง่ของตัวการให้พรีเมียมแล้วกันเอ่อถ้าเล่าในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว renewable จะได้พรีเมียมในเชิงของตัว valuation เมื่อเทียบเคียงกับในส่วนของตัว conventional operator แต่ถามว่า มันก็จะมีเหตุผลอ้างอิงนะคะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยคนที่เป็น renewable renewable ในประเทศไทยเนี่ยในอดีตเนี่ยโครงการแต่ก่อนเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของตัว subsidy จากภาครัฐค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้ในแง่ของตัว return เนี่ยมันค่อนข้างสูงเมื่อเทียบเคียงกับในส่วนของตัว conventional แต่ด้วยความที่ภาพอุตสาหกรรมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้น มี operator หลายรายเข้ามาพัฒนาโครงการ renewable มากขึ้น จากเดิม subsidy ที่ภาครัฐให้เคยเคยให้ไว้ที่ค่อนข้างมากเนี่ยมันก็ถูกลดลงมา เพราะว่าในแง่ของตัว competition ที่มันสูงขึ้นนะคะเออในเชิงของตัว return เนี่ยเออถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากในในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ถามว่าควรจะให้พรีเมียมกับตัวอะไรมากกว่าสำหรับคนที่เออยังอ้างอิงในแง่ของตัว renewable เนี่ยถ้าเขายังสามารถหาตัวเมกะวัตต์ใหม่ได้เพิ่มเติมเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตลาดก็จะให้พรีเมียมมากกว่าค่ะเพื่อตอบคำถามของบิ๊กก็คือคนที่มีเมกะวัตต์ที่สามารถไปหาโครงการใหม่ๆเนี่ยมาเติมในส่วนของตัวในอนาคตได้มากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับพรีเมียมตรงนั้นค่อนข้างมากกว่า ทีนี้ไอ้ตัวการหาตัวเมกะวัตต์ใหม่ในอนาคตเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราเราคุยกันไปว่าเทรนด์ของอุตสาหกรรมเนี่ยมันไป pro ไปทางในส่วนของตัว renewable มากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ opportunity ในการ develop โครงการของ renewable เนี่ยล้อกันเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อตอบคำถามก็ถ้าเกิดคนที่หนึ่งมีในแง่ของตัวเมกะวัตต์ allocate ในอนาคต คือมีโครงการที่กำลังพัฒนาอยู่ในอนาคตเนี่ยค่อนข้างมาก ตรงนี้ทางตลาดก็จะให้พรีเมียมมากกว่า เพราะว่ามันเป็นการ secure long term growth สอง ถ้าเกิดคุณสามารถมีความสามารถในการแข่งขันในการหาหรือว่าจับตัว opportunity ตรงนี้ได้เนี่ย อันนั้นก็จะเป็นส่วนที่สองที่ตลาดให้พรีเมียมค่อนข้างมาก แล้วก็ไอตัว comply กับในส่วนของตัวเทรนด์นะคะเอ่อ อี เอส จี ต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีอยู่ในช่วงหนึ่งนะคะ คนที่ portfolio เป็นถ่านหินเยอะๆ ก็จะถูก penalty อันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่จะเห็นเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะคะ
ชัดเจนมากครับ ถ้าในในเชิงของ top pick ก็อาจจะขออนุญาตทวนให้กับผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้ตามเรามาตั้งแต่แรกเนี่ย ตอนนี้ถ้าให้เลือก top pick ในใน sector โรงไฟฟ้าเนี่ยของคุณพิกเนี่ยคือตัวไหนแล้วก็เพราะอะไรครับ
โอเค ก็ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าเนี่ย ถ้าดูจากเทรนด์ที่เมื่อกี้อาจจะคุยกับทางของพี่ปุ๊ไปก่อนหน้าเนาะ ดูเทรนด์ราคาของพลังงานนะคะ ที่อาจจะเริ่ม soft ลงเมื่อเทียบกับปีนี้นะคะ ในเทรนด์ของปีหน้าที่ราคาพลังงานอาจจะอ่อนตัวลงเนี่ย ด้วยความที่ โรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปส่วนของตัวโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซค่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาก๊าซเนี่ยจะอ้างอิงกับในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบ เพราะฉะนั้นเทรนด์ก็จะ imply ได้ว่าในแง่ของตัวทรงของตัวต้นทุนราคาพลังงาน ซึ่งเป็นตัวต้นทุนหลักในการผลิตตัวไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะ soft ลงด้วยเมื่อเทียบเคียงกับในส่วนของตัวปีนี้นะคะเอ่อในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเนี่ยก็อาจจะเห็นในส่วนของตัวราคาก๊าซเนี่ย soft ลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของคนที่เป็น เอส พี พี Operator ก็น่าจะเห็นในแง่ของตัวประโยชน์ที่ได้เข้ามานะคะ สามตัวที่เป็น listed ที่มี เอส พี พี ค่อนข้างเยอะก็จะหนีไม่พ้นตัวเอ่อ บี กิม นะคะ Gulf แล้วก็ จี พี เอส ซี นะคะ ถ้าเล่นในส่วนของตัวธีมสำหรับการ soft ลงของในแง่ของตัวราคาพลังงานเนี่ยด้วยความที่ถ้าคนที่ portfolio ของตัว เอส พี พี ค่อนข้างเยอะ ซึ่งในที่นี้ก็เป็นตัว B Grimm นะคะ ก็จะเห็นประโยชน์ในแง่ของตัว margin ที่น่าจะกว้างขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ กลับข้างกันถ้าเกิดว่าคุณเอ่อกำลังกังวลในแง่ของตัวภาพเศรษฐกิจจากการกระจายเชื้อของไอตัวโอไมครอนอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราเราอาจจะมองในส่วนของคนที่มี mixture ของตัวโรงไฟฟ้าประเภท ไอ พี พี เข้ามานะคะ เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าที่เป็นภายใต้สัญญาที่มีลักษณะ ไอ พี พี เนี่ย volume ไม่ได้มีผลอะไรกับในส่วนของตัวเอ่อ earning ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Gulf ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นสองตัวที่อาจจะไฮไลท์เข้ามานะคะ ในแง่ของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าค่ะ
โอ้ได้ได้ครับคุณพี่ขอบคุณมากเลยอาจจะกวนหนึ่งช่วยดูกราฟให้สักสามตัวแล้วแล้วกันเนาะก็ถือว่าวันนี้เต็มๆมาเรื่องโรงไฟฟ้านะครับก็คือบีกิม Gulf แล้วก็ตัวที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้คือ ที พี ไอ พี พี นะครับ
มาดู ที พี ไอ พี พี ก่อนนะครับสำหรับตัว ที พี ไอ พี พี หากเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเป็นเรื่องของการ sideway down นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ถอยตัวหลุดอ่า low ละพร้อมด้วย volume ที่ค่อนข้างหนาดังนั้นสำหรับตัว ที พี ไอ พี พี เนี่ยผมคิดว่ายังน่าจะเห็นการถอยตัวลงนะแต่ว่าถอยตัวมาสักบริเวณสี่บาทอาจจะเห็นการเด้งคืนดังนั้นโดยสรุปของตัว ที พี ไอ พี พี นะครับเทรนยังเป็นแนวโน้มขาลงแล้วก็ยังคงมีความเสี่ยงนะครับเห็นการถอยตัวมาสักสี่บาทแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเด้งไม่เด้งแต่ส่วนตัวผมมองเด้งนะแถวๆสี่บาทขณะที่ด้านแนวต้านของตัว ที พี ไอ พี พี เนี่ยจะอยู่ที่สี่บาทยี่สิบถึงสี่บาทยี่สิบสี่นะครับก็เป็นโซนแนวต้านตรงนี้ในขณะที่ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Gulf นะครับล่าสุดหากเราดูตามแนวโน้มของค่าเฉลี่ยก็จะเป็นแนวโน้มได้พลิกกลับเป็นแนวโน้มขาลงแล้วแล้วก็ช่องว่างในการถอยเนี่ยยังคงมีนะครับโดยล่าสุดก็ถอยมาแถวใกล้ๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมก็พูดบ่อยนะครับผมชอบสองในสามมากกว่าก็คือ หกสิบจุดแปด ดังนั้นสำหรับตัว Gulf เนี่ยยังคงมีความเสี่ยงเห็นถอยมาสักบริเวณสามสิบเจ็ดบาทนะครับหรือแนว หกสิบจุดแปด ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อไว้บ้างนะครับน่าสำหรับคนที่ถือถือยาวๆเป็นจังหวะเข้าสะสมได้ด้านแนวต้านก็คือตัวที่เขาหลุดมาหลุดมานะครับก็คือ สี่สิบจุดห้า ตรงนี้จะเป็นแนวต้านแรกแนวต้านถัดไป สี่สิบสองจุดสองห้า นะครับ ถัดมา บี กริม จาก บี กริม เนี่ย บี กริม เราจะดู ดูได้ในลักษณะของ downside ค่อนข้าง limit โดยล่าสุดเขา test ที่ low บริเวณ สามสิบเก้า บาทบวกลบนะครับ ณ บริเวณนี้แล้วก็ มีมีโอกาสเด้งไหมตรงนี้ผมผมผมขอบอกว่าเอ่อขอมองว่าเสี่ยงที่จะหลุดดีกว่าครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเห็นว่า บี กริม เนี่ยถอยลงมา volume ค่อนข้างหนานะ ส่วนด้าน แมค ดี ก็ยังให้น้ำหนักลบ อย่างไรก็ตาม downside ของ บี กริม เนี่ยหากหลุด หากหลุดก็ไม่ได้เยอะนะครับ downside ก็จะอยู่ที่บริเวณ สามสิบแปด บาทเป็นแนว support ดังนั้นสำหรับตัว บี กริม เนี่ยณบริเวณนี้ผมคิดว่าหากเรามองเรื่องของ downside limit โซน สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า อ่ายังยังยังเป็นโซนที่น่าสนใจครับ แล้วก็หากหลุด สามสิบแปด มาโอเคเราค่อยมายอมยอม stop loss หรือ cut loss ออกไปก่อน เพื่อลุ้นเทรนด์เพื่อลุ้นการสร้างฐานใหม่นะครับด้านแนวต้านของตัว บี กริม เนี่ยจะอยู่ที่ฐานเขาก็คือ สี่สิบจุดสองห้า ดังนั้นโดยส่วนของตัว บี กริม นะครับเสี่ยงที่จะหลุด สามสิบเก้า แต่อย่างไรก็ตาม downside ถัดไปอยู่แค่ สามสิบแปด บาท ดังนั้นณบริเวณ บี กริม ตรงนี้ผมคิดว่ายัง downside ค่อนข้าง limit ครับ
เอ่อก่อนที่จะจบรายการครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอาจจะเดี๋ยวให้หนึ่งช่วยดูกราฟให้ด้วยนะฮะก็คือวันนี้เราเลือกหุ้นมา top pick หนึ่งตัวนะซึ่งเรามองว่า น่าสนใจมากๆเพราะหุ้นลงมาค่อนข้างแรงก็คือ พี ที จี นะครับแล้วก็ผมมองว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นบวกกับ Marketing Margin ของบริษัทในอนาคตนะครับประกอบกับสถานการณ์ของตัว บ้านเราเนี่ยผมว่าดีกว่าเมื่อช่วงเดลต้าระบาดเยอะนะครับเพราะว่า เราเชื่อว่าตัวของ activity ของบ้านเราเนี่ยแง่ของ domestic consumption เนี่ยซึ่ง พี ที จี ก็จะลิงก์กับ domestic consumption เยอะคือเรื่องเรื่องของการใช้น้ำมันเนี่ยผมมองว่าจะขยายตัวได้ดีนะครับผมมองว่าตัวของบ้านเราที่คนเนี่ยฉีดวัคซีนมาเยอะแล้วเนี่ยน่าจะมี immune ต่อ สายพันธุ์ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะกลับไปล็อกดาวน์เจอคนไข้แน่นๆแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันผมว่ามันมีไม่เยอะนะในขณะที่ราคาหุ้นก็ปรับฐานลงมาตรงบริเวณตรงนี้แล้วผมก็เลยคิดว่า พี จี เป็นตัวหนึ่งที่น่าน่าสะสมนะสำหรับการฟื้นตัวในแง่ของกำไรในปีหน้านะครับ
สำหรับตัว พี ที จี นะครับ เราเห็นว่าเขาทดสอบ low to low แล้ว แล้วก็เริ่มเด้งๆขึ้นไป ดังนั้นสำหรับตัว พี ที จี เนี่ยผมคิดว่าน่าน่าน่าสะสม น่าซื้อก็น่าซื้อด้วยครับลุ้นเด้งไปมองแนวต้านแรกสักบริเวณ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบห้าจุดหก เป็นเป็นโซนแนวต้านแรกผ่านได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ เพราะว่าเราเห็นว่า upside เนี่ยก็จะเริ่มเปิดขึ้นมาโดยเส้น high to high ถัดไปจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองสองห้า ถึง สิบเจ็ด ถึง สิบแปด บาทนะครับ ก็คือโซนโซน สิบแปด บาทบวกลบครับ
ได้ครับก็ขอบคุณทั้งหนึ่งมากนะครับพี่ปูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปู
สวัสดีครับอ่าบิ๊กครับ สวัสดีครับหนึ่งครับ
ครับพี่ปูก็เดี๋ยวขอเชิญพี่ปูเล่าเลยกันนะว่าสผเนี่ยเขามีการปรับตัวแผนเอ่อห้าปีนะครับยังไงบ้างนะครับแล้วก็เอ่อพี่ปูมองยังไงกับเทรนด์ตรงนี้เพราะว่าดูราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้เหวี่ยงแรงมากขึ้นวันวันหนึ่งสามเหรียญลงวันหนึ่งสี่เหรียญนะครับ
ครับ โอเค ได้ครับ ก็ สำหรับไอตัว investment plan ของเขา ห้า ปีนะครับเขาก็จะออกมาเนี่ยปลายปีทุกปีที่จะโรใช้สำหรับ ห้า ปีไปในในใน ห้า ปีข้างหน้านะครับฉบับล่าสุดเนี่ยมีการปรับขึ้นนะครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเวอร์ชันก่อนนะครับก็คือจาก สองหมื่นสามพันหกร้อย ล้านเหรียญนะครับ ปรับเพิ่มเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญโดยประมาณนะครับโดย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยที่เพิ่มขึ้นหรือประมาณสัก สามพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย ล้านเหรียญเนี่ยเป็นผลมาจากการรวมพวก investment ที่เกี่ยวข้องกับ Project Oman หกสิบเอ็ด นะครับเพราะว่าเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ acquire ตัว Project Oman หกสิบเอ็ด เข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยประมาณสักร้อยล้านเหรียญต่อปีนะครับหรือประมาณห้าปีก็ห้าร้อยล้านนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือ เอส เค สี่หนึ่งศูนย์ บี นะครับหรือว่า Project ลังเลอบาเนี่ยที่ปตทสผเนี่ยไปขุดพบแหล่งก๊าซในมาเลเซียใหญ่มากนะครับอาจจะใหญ่ตอนนี้เขาบอกว่าใหญ่พอๆกับ บงกชเอราวัณเนี่ยนะครับเผลอๆใหญ่กว่าด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะลงทุนนะครับในช่วงห้าปีข้างหน้าเนี่ยรวมกันประมาณ ร่วมๆ สองพัน ล้านเหรียญนะครับแล้วก็จะสามารถ ซี โอ ดี ได้เนี่ยคาดว่าจะอยู่ในช่วงของปี สองพันยี่สิบหกนะครับก็คือท้ายของแผนห้าปีนี้เลยนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือเป็นการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อโครงการ จี หนึ่ง หรือเอราวัณที่มันมีการ delay นะครับเข้า site ไม่ได้เนี่ยก็เลยจะต้องไปลงทุนเพิ่มเติมในแหล่งอื่นเพื่อ boost ไอตัว gas production ขึ้นมาเพื่อจะ offset กับการ delay ของ Project เอราวัณนะครับตรงนี้เนี่ยประมาณสองร้อยล้านเหรียญนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเงินลงทุนนะครับสำหรับโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับ อี เอส จี กับ New Business นะครับตรงนี้เนี่ยห้าปีประมาณห้าร้อยล้านเหรียญนะครับก็ตรงเนี้ยรวมกัน สี่ห้า activity เนี่ยก็รวมๆกันประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมี activity การขุดเจาะที่เพิ่มขึ้นในปีหน้านะครับยี่สิบเอ็ดหลุมนะครับจากปีนี้เนี่ยที่ขุดเจาะสิบสามหลุมซึ่งส่วนใหญ่ในยี่สิบเอ็ดหลุมนี้เนี่ย เป็นการขุดเจาะในประเทศมาเลเซียเพื่อ support ไอ้โปรเจกต์ต่างๆที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย CapEx เพิ่มนะครับ OPEX เพิ่มแน่ๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ unit cost เนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปโดยในส่วนของ Sale Volume เนี่ยคือถ้าลง CapEx เพิ่มเนี่ยจริงๆมันควรจะ volume มันควรจะเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของ Sale Volume Target ห้า ปีเนี่ยในเชิงของ ซี เอ จี อาร์ เนี่ยดันปรับลดนะครับจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ จี อาร์ เนี่ยลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเมื่อโรโรปีไปเรียบร้อยเนี่ยฐานที่มันมีโอมานหกสิบเอ็ดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับและประกอบกับโปรเจกต์หลายโปรเจกต์เนี่ยมันมีการ delay ออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโมซัมบิก South West เวียดนามอัลจีเรียฮัสซีบาราเกสเนี่ยสามโปรเจกต์เนี้ยก็คือเกือบเกือบจะเป็นโปรเจกต์ทั้งหมดที่จะ ซี โอ ดี ในช่วงห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะครับคือ delay หมดเลยประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนมันก็เลยทำให้เขามีการ cut ไอตัว volume target เนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ลงประมาณ หกถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คราวนี้เนี่ยปีปีหน้าเนี่ย ตัวตัว volume อาจจะโตได้ประมาณแบบ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์กระโดดขึ้นนะครับแต่หลังจากนี้จะค่อนข้าง flat แล้วนะครับไปไปไปอีก สี่ ปี แล้วจะกระโดดอีกทีนึงเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบหก เลย ตอนในโปรเจกต์ เอส เค สี่หนึ่งศูนย์ บี เนี่ย ซี โอ ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ก็เลยดูเหมือนว่าในแง่ของ volume เนี่ยกับกับ overall แล้วเนี่ยกลับลดลง นะครับ
อืม
โดยในส่วนของ unit cost เมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วว่าด้วย CapEx แล้วก็ OPEX ที่เพิ่มขึ้น investment plan ที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ unit cost ของเราเนี่ยลงช้ากว่าที่คาด จากเดิมที่คิดว่าพอหลังจากที่โปรเจกต์เอราวัณแล้วก็บงกชเนี่ยเปลี่ยนเป็น พี เอส ซี เรียบร้อยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัว unit cost ควรจะลงไปเหลือ ยี่สิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล แต่กลายเป็นว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย unit cost เนี่ยจะใกล้เคียงกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปด เหรียญต่อบาร์เรล และปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยถึงแม้ว่าไอตัว พี เอส ซี ของบงกชเอราวัณ effective หมดแล้วเนี่ยนะครับแต่ unit cost เนี่ยจะลงเพียงแค่อีกหนึ่ง หนึ่งเหรียญกว่าๆเหลือ ยี่สิบหก กว่าๆถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับยังไม่ลงไป ยี่สิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล เพราะว่าในแง่ของ volume ที่มันหายไปจากเมื่อกี้ที่เรียนไปว่าเขามีการ cut volume ในช่วงนั้นลง หกถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มันก็เลยกลายเป็นว่า unit cost เนี่ยมันไม่ได้ลงอย่างที่คาดไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย downside ตรงนี้เนี่ยก็ถูก offset บางส่วนจากราคาแก๊สที่ดีกว่าคาดนะครับโดยราคาแก๊สเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยที่เราคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆ ห้าจุดเจ็ด เหรียญในปีหน้าเนี่ยขึ้นไปเป็น ห้าจุดเก้า เหรียญนะครับก็ก็เป็นผลมาจากราคาน้ำมันที่สูงกว่าที่คาดนะครับแล้วก็แล้วก็ปี สองสามเนี่ยก็จะลงไปอยู่แถวๆประมาณ ห้าจุดสี่ เหรียญ นะครับ ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยก็เลยดูเหมือนว่า earning เนี่ย น่าจะ peak ในปีหน้าแหละเพราะว่า volume จะกระโดดปีหน้า ราคาแก๊สก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับจากปีนี้ ห้าจุดเจ็ด ไปเป็นอยู่แถวๆ ห้าจุดเก้า นะครับคราวนี้เหลือแค่ factor เดียวนะครับก็คือราคาน้ำมันจะเป็นยังไง ถ้าราคาน้ำมันค่าเฉลี่ยปีหน้าเนี่ยต่ำกว่าปีนี้ ตัว earning เนี่ยน่าจะ flat flat แต่ถ้าราคาน้ำมันค่าเฉลี่ยยังสูงกว่าปีนี้เนี่ย earning อาจจะเติบโตได้เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยก็เลยมีการ cut ตัว earning forecast ของเราลง สามถึงหกเปอร์เซ็นต์นะครับ reflect unit cost ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ investment ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ sale volume ที่ลดลง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในเชิงของราคาแก๊สเราก็ปรับเพิ่มขึ้นตามที่ management guideline ก็กลายเป็นว่า earning ปีหน้าเนี่ยจะค่อนข้าง flat จากปีนี้ นะครับก็ก็เลยกลายเป็นว่าเราเชื่อว่า ในแง่ของ earning ของปตทสผในเชิง quarterly เนี่ยน่าจะ peak ในครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ในครึ่งปีหลังที่เรามองว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะเริ่มปรับตัวลดลงตัว earning น่าจะสไลด์ลงแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ยัง maintain outperform นะครับ รองบไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งที่ยังสวยอยู่ แต่ว่า ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปได้ชน target price เราที่อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย appeal ของปตทสผจะเริ่มลดลงนะครับ โดย catalyst ในช่วงสั้นก็คือการประชุมของ OPEC Plus วันนี้นะครับที่ดูเหมือนนะครับดูเหมือนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนนโยบายการผลิต อาจจะไม่ไม่มีการปรับขึ้น สี่แสน บาร์เรลต่อเดือนละนะครับ สี่แสน บาร์เรลต่อวันในทุกๆเดือนหลังจากนี้อาจจะมีการ pause นะครับการหยุดขึ้นไป หนึ่งถึงสอง เดือนได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอตัว Joint Technical Committee ของ OPEC Plus เนี่ยออกมาพูดว่า ตัว demand supply น้ำมันเนี่ยมันจะ turn เป็น surplus เนี่ยตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีหน้าเป็นต้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็ in line กับวิวของเรานะครับด้วยด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเรายัง maintain outperform สำหรับสผแต่ว่า น่าจะน่าจะเชื่อว่าหุ้นยังขึ้นได้ แต่ว่า น่าจะใกล้เป็นจุดที่ที่อาจจะต้อง ล็อก profit ไว้บ้างนะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้าครับครับก็หลักๆมีประมาณนี้ครับ
เอ่อพี่พี่ปุ๊ครับอยากถามในแง่ของเนื่องจากว่าพอเขาอัปเดตแผนห้าปีไปข้างหน้าตรงเนี้ยก็ดูแล้ว CAPEX ของตัวสผเองก็ยังค่อนข้างเขาเรียกว่า คือก็คือก็คือยังเพิ่มขึ้นทุกปีนะพี่ปุ๊ผมก็เลยเลยเอ่อไม่แน่ไม่แน่ใจว่าว่า คือแผนตรงเนี้ย เขาจะเกียร์ไปในเขาเรียกว่าทิศทางของ พวก renewable หรือพวกเรื่องเรื่อง green บ้างไหมเขามีพูดเรื่องนี้เยอะแค่ไหนหรือว่าหลักๆก็ยังเน้น ธุรกิจปัจจุบันอยู่ครับพี่ปุ๊
เขาก็มีการ set budget นะครับ เมื่อกี้ที่เราพูดไปว่าสำหรับ อี เอส จี และ New Business ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อี เอ็น พี เนี่ยประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญ นะครับในช่วง ห้า ปีข้างหน้า ซึ่ง ห้าร้อย ล้านเหรียญเนี่ยฟังดูเฮ้ยเอ่อเหมือนไม่เยอะเลยลงทุนตั้ง
น้อย
สองหมื่น กว่าล้าน
ใช่
แต่ว่าถ้า ห้าร้อย ล้านเหรียญเนี่ยคูณคูณเป็นเงินบาทเนี่ย
ใช่
ห้าสามสิบห้าหมื่นเอ่อหมื่นห้าพันล้านนะครับเอ่อซึ่งซึ่งถ้าเป็นสำหรับธุรกิจอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินเยอะเหมือน อี เอ็น พี นะครับ หมื่นห้าพัน ล้านก็ถือว่าเยอะ นะครับในช่วง ห้า ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเราก็เลยมองดูว่าก็ก็ตรงนี้ก็มีภาพบางส่วน นะครับซึ่งปตทสผเองเนี่ยก็ก็มองว่าในอนาคตเนี่ยในช่วง ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเขาคงมี earning contribution ที่มาจากไอ้ธุรกิจใหม่และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ อี เอส จี เนี่ย เพิ่มขึ้น นะครับเพราะว่าจากการลงทุนเหล่านี้ นะครับธุรกิจใหม่เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ อี เอส จี ก็คือเป็นพวก Carbon Capture นะครับเป็นพวกโดรนเป็นพวก robotic ต่างๆที่เขาเหมือนกับว่าเอาไปใช้ในธุรกิจ อี เอ็น พี แล้วก็ธุรกิจการเกษตรแล้วก็ Healthcare นะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการตั้งพวกบริษัทย่อยลงมานะครับ ถือหุ้นโดยสผ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าทำให้โปรเจกต์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงก็คือมีพูดง่ายๆก็คือมีคนรับผิดชอบนะครับกับการสร้างให้โปรเจกต์เหล่านี้มันเป็น commercial scale ได้ นะครับเงินมีนะครับ บุคลากรพร้อม คราวนี้เหลือแค่เพียงแค่ว่าจะ develop มันยังไงให้มันกลายเป็น commercial scale
ได้ครับพี่ปุ๊รบกวนหนึ่งดูเทคนิคสผคร่าวๆก็ได้ครับ
ได้ได้ครับพี่สำหรับตัวสผนะครับหากเราดูเนี่ยก็ได้ลงมาใกล้ support บริเวณ หกสิบจุดแปด ก็คือ สองในสาม เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับเซตแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ณ ปัจจุบันเนี่ยลุ้นผ่านไอ้ขอบบนช่องขนาดสักบริเวณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ถ้าผ่านได้นะครับ สัญญาณก็จะเป็นบวก สิ่งสำคัญที่น่าสนใจสำหรับตัวสผในชาร์ตก็คือตัว volume ที่เราเห็นว่าลงมาเนี่ย volume มีนะแต่เด้งกลับ volume ก็ค่อนข้างเยอะดังนั้นหากผ่าน หนึ่งร้อยสิบเก้า ได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณซื้อ แต่ขอผ่านพร้อม volume นะครับ สัญญาณซื้อแล้วก็แนวเป้าถัดไปก็คงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า คือ high เขานะครับ ขณะที่หน้า support ก็คือ สองในสาม หกสิบ หรือ หกสิบจุดแปด ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า บวกลบครับ
ได้ครับพี่ปุ๊งั้นวันนี้ขอบพระคุณพี่ปุ๊มากนะครับ